สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับ และผมได้ตัวละคร 5 บาท 3 ดาวตัวแรกใน TFT Set 12 แล้วนะครับ เราคงไม่ต้องแซวว่าผมแหว่งแล้วนะครับผม และจะเป็นยังไงมาจากไหนไปดูกันครับ และจะเป็นตัวอะไร ก็ต้องไปดูกันครับ แต่คุณน่าจะเห็นใน spoil ในปกคลิปอยู่แล้วแหละมั้งจริงเค้กคุ้มเนาะเพราะเราได้ตายเยอะ Category 5 Category 5 ไม่ได้บอกกับว่าละผมน่าจะเอาอีปอก ไอ้เฮียไม่รู้กูเล่น Hunter ออนเพลทคนเล่นกายภาพกี่คน เวท1กายภาพ1อันนี้เวท2เวท3กายภาพ กายภาพ2เวท4เวท5อีปอกแล้วกันผมจะเอาเวลเพราะเดี๋ยวเหมือนจะมีคนมาแย่งอันนี้เหมือนจะมีคนมาแย่งอันนี้หรอก นั่นไงเห็นไหม เอ๊ะโทษทีโทษที อากาลีไม่ต้องซีเรียสก็ได้เราไม่ได้ใช้อากาลีจบเกม ทันปะเนี่ยไม่ทัน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่โอเควารัสมาเร็วครับผมดูดีอยู่วารัสไม่ได้มี IE ว่ะแต่ว่าถ้าเป็นคอมเรียววารัส IE มันจะมาทีหลังอ่ะมันต้องมีโชจิและมีจอกอก่อน ปึงปึงปึง อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โหโอลาฟของดีจัด execute อันนี้เป็น execute ของไฟ5ไฟ5 execute เท่าไหร่อ่ะ 15% ไฟ5 execute 15% เดี๋ยวรอของแทงก่อน แนะนำ comp ตอนนี้หน่อยครับผมมี mage เล่นง่ายครับผมแต่ mage โดน nerf มาละไม่ได้ง่ายเวอร์แล้วแต่ว่า mage เล่นง่ายครับพอเล่นดีแผ่นนี้ทุก comp เหมือนจะเล่นได้ตอนนี้ผมต้องมานั่งนึกว่า comp ไหนหายไป ผมกำลังกลัวว่าแผ่นนี้มันจะเป็นแผ่นที่เริ่มดีละที่มันจะมี comp ทุก comp เล่นได้หมดเลย แล้วผมกำลังนึกว่าตอนนี้ comp ไหนที่มันเล่นไม่ได้ ไอ้เหี้ยตายเยอะชิบเป่งเลย อันนี้เป็น IE แล้วก็สบายแล้ว ตัวแมว ใช่ป่ะคือมันต้องมานั่งดูว่าตอนนี้ comp ไหนเล่นไม่ได้ อันนี้โอ้ได้โอ้พอดีเลยได้เป็นการดโอ้ดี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 แบบไม่ทันทั้งตัว วารัสตอนนี้ execute 15% ได้รับตีเร็วอ่ะฟาร์มไปเรื่อยเราได้ไฟเราอยู่ ได้ไฟมาแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อย ถ้าชนะขายอีลิส แต่ถ้าเขามีตาน้ำแข็งเขาเอาวารัสเราไปได้นะไม่เราเจอแล้วตัวหนึ่ง ตึง คิวคิวเหลือแค่ E อ่ะถ้าจะโหดกว่านี้ ตุ้ม พิวพิวพิว ซินด้าครับฮะ พอเท่าบับเลยครับไปแล้วผมเห็นปลาดุกชุบแป้งทอดมาอยู่ในสงครามเวียดนามพุทธศักราช2000โอ้ พี่สวูครับรีบๆไปดูแฟนติกโฟฉบับรีเมคด้วยแล้วนะพี่ฮะมันมาแล้วเหรอครับผม แต่ก่อนผมโคตรชอบแฟนติกโฟเลยเพราะว่าเหมือนมันจะมีการ์ตูนเราเลือกคนที่2เหรอกำปั้นครับกำปั้นกำปั้นโอ้ยถ้าอยู่กับปั้นคุ้มมากเลยนะเราแย่งลายเขาด้วยนะรอบนี้พอเท่าเยอะ เทเตอร์ไม่ได้เล่นปะเทเตอร์ไม่ได้เล่นเทเตอร์เล่นไม่ใช่เหรอนะ เอ้า หรือว่าเขาจะเอาอ๋อเขาน่าจะหาของไปใส่กระทะก่อนมั้ยนะ โอ้แต่ผมนึกว่าเขาจะเอานี่นึกว่าเขาจะเอา portal ไป กำลังคิดเลยผมเห็น portal สองคนถ้าเราตัดไลฟ์ผมได้กำปั้นแล้วก็ได้ไลฟ์ออกจาก shop ด้วย รอบนี้ portal เยอะผมเก็บไลฟ์ไว้ก่อนแล้วกัน เรามีปัญหาเรื่องตังค์ปะวะ เล็กน้อย เล็กน้อยเล็กน้อย โอเคของวารัสครบละเป็นของคลาสสิกวารัสเลยเนาะแบบเนี้ย เป็นคลาสสิกวารัสไปเบย อันนี้ขาย100โอ้ยเฮียความจริงลงอันนี้ได้อาคานาได้แบชชั่นเลยเนี่ยเลเวลต่อไป อย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้นอ้าวเอาไปเอาไปเอาไป เอออ่ะเป็นคนดูเราที่อยู่ในเกมอ่ะเอาไปเอาไปเอาคืนไป <laughs> Witchcraft นี่แทบไม่เคยเจอ Witchcraft มันต้องไปปู่ Witchcraft ครับถ้าคุณมีตา Witchcraft ใช่ไหมเอาไปให้ปู่หรือให้คาม่าก็ได้ได้ทั้งคู่เลยแต่ปู่เหมือนจะเก่งกว่า เพราะว่าคาม่ามันเป็นแนว dot อะ dot คือแบบ damage over time มันจะช้านิดนึง ปู่ Witchcraft คือสาทั้งบอร์ดอะ ล้างเอ้ยจงกลายเป็นกบปึ้งโอเคมี IE แล้วชีวิตดีขึ้นครับ ปึ้งปึ้ง ที่เราต้องใส่เป็นโชจินเพราะว่าใน comp นี้มันจะคุ้มกว่าแหละไม่ใช่หรอก การใส่โชจินใน comp เนี้ยมันเพราะว่าเราจะย้ายง่าย แต่เราไม่ได้ย้ายหรอก เพราะว่าถ้าคุณมี IE 2ชิ้นน่าจะย้ายยากแต่ IE 2ชิ้นมันดูไปไอเร็วได้อยู่แต่มันน่าจะยากอีกแบบเพราะมันก็ต้องนั่งโลหาไอเร็ว3แทน ประเด็นคือถ้าเราตีไววารัสก็จะได้โชจิน มันก็จะคู่กับโชจินเนาะ พูดไปเล่นผมอัพเป็น7ใช่ไหมลงอาคานาทำเคนคุ้มมันนะแต่ไม่คุ้มเท่ากับแบบอาคานาวารัสหรอกครับแต่ก็คุ้มพอสมควร เนี่ยครับเขามีตราใช่ไหมก็เล่นกับคาม่าก็ได้มันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าคุณมีบูบัฟคาม่าจะคุ้มเพราะว่าปู่ใช้บูบัฟไม่ได้แต่ถ้าคุณมีแบบกุนซูมีโชจินมันก็จะเป็นปู่แต่ได้ทั้งคู่เลยครับปู่คือไอ้นี่นะ ปู่คือทางฝั่งของไอ้ไรส์นะ แผนนี้มาแล้วครับใช่ mage จะเบาลงครับ mage มันเก่งเหมือนเดิมแหละฮะแต่แค่ไม่ได้เวอร์เกิน ไม่ได้แบบเวก2ดาวเวก้า2ดาวแล้วแบบมีโอกาส top 4เยอะเลย พิวพิวพิวคิดถึงวารัสป่ะผมก็ชอบวารัสเลยตัวละครโปรดเลยนะตัวละครโปรดตั้งแต่ตอนที่ผมนั่งอ่าน skin ไอ้ skill มาแล้วอะ คือมันเป็น skill ที่แบบไม่เหมือนกันใน L ธรรมดาไงมันแบบใน L ธรรมดาไม่มีเงี้ยกระโดดแล้วยิงเงี้ย ถ้าเป็น ulti โคตรดีอะ จะเป็นการ rework ในอนาคตหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าได้ผมชอบนะ คิดดูว่าถ้ามันเปลี่ยน ulti วารัสเป็นอย่างเงี้ยคือโคตรดีเลยแต่ประเด็นคือ ulti วารัสแม่งคือ mechanic gameplay มาเลย
Our future will be bright.
เดี๋ยวผมอยากได้เป็นเชฟเราจะได้เชฟชิปเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวบลัสเตอร์เป็นมังกรเชี่ยกูไม่เจอชิวาน่าเลยเหรอ ประเด็นกูจิ้มด้วยนะ เดี๋ยวมีนาซัสก็เอาอากาลิออกละอย่าเอ้ยเดี๋ยวเอาอากาลิออกหรือว่าเชนออก อากาลิเชนมีทีซี ปกติไฟไม่ได้ปกติไม่ค่อยได้ไฟเยอะขนาดนี้ รอบนี้ไม่น่ามีวาระอาคานาเอ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นตาอาคานาเปล่า มีของแพงบ้างก็ดีครับเยีย ของเวทเยอะจัดเลยอะ ของเวทถ้าเยอะอย่างนี้ต้องเป็นเขากาดนะแล้วเขากาดเนี่ยไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น ลงมานี่ บวกเลื่อน120โอ้โห เราเก็บไปสุ่มเลเวล8ไปเพราะว่าตอนนี้เรา บอกเราโอเคแล้วเราไม่ต้องมา high roll อะไรมากแล้ว ผมต้องทำเป็นคาวกาดมั้ง เราดูใครได้บ้างปะในนี้ดูคุ้มสุดน่าจะเป็นเชนปะดูคุ้มสุดเป็นเชนหรือไม่ก็ดู shapeshift ตัวอื่นอาจจะเป็นสเวนก็ได้ ทำคาวกาดไปก่อน item ผมเยอะเกินละ และทีนี้วันละก็จะแหว่งฮะ อะไรนะ My God Portal เฮ้ย ตุ้ม execute ของไฟโล5ผมโคตรชอบเลยมันคือแบบถ้าวันละ2ดาวแม่งยิงทีเดียวแม่งหายได้ทั้งบอร์ด อะคอมนี้ผมไม่กลัวปูเพราะว่าเรา skill เป็นหมู่ execute นี่มัน execute 15% อ่ะเฮ้ยตุ้มหาย1-1กับมิลิโอ เอ้ยแจกของตัวเองเลยเหรอเฮ้ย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  อะไรวะ ระเบิดเหรอ ระเบิด ไอ้เหี้ยระเบิด ตกใจ ทำไมอยู่ดีๆเราจะแพ้ ไอ้เหี้ยโลลีจูไม่เหมาะกับเราอะ long distance long distance long distance นาซาจะต้องวางไกลโอ้ยไม่ค่อยดีเลยว่ะ dummy ไม่มี long distance long distance สโมเดอร์กับวารัสได้แต่มันจะโล่ไปปะวะ มั้งไม่โล่หรอก เดี๋ยวเรามี long distance สโมเดอร์ได้อันนี้พาตุตี82 73 101โอเค100เอ้ยโอเคอยู่ แล้วเดี๋ยวสโมเดอร์วางอีกฝั่งแล้วเดี๋ยวมันก็บินไปตายที่ไหนของมันเอง shapeshift 1 shapeshift 2เราสามารถลดอะไรได้ปะ เราเอา บอร์ดเราน่าจะ weak ลงใหญ่เลยใหญ่เลยเราจะเอาตัวละคร4บาทออกเราตัวละครบาทหนึ่งไม่ได้ ไม่ดีไม่ดี ตัวละครแพ้เลยตัวละครใช้เล่นๆกูเยอะมากเลยไม่เป็นไรชนะอยู่ What the fuck เขาได้อะไรตัวละคร5บาท ตัวละคร5บาทได้ตัวอะไรวะ อ๋อเอามาขายทิ้งไม่ โอ้แปลว่าแย่มากแน่เลย เขาน่าจะรอเอาสโมเดอร์มัน แล้วเขาขายทิ้งไปแล้วแปลว่ามันห่วยมากๆอยากรู้เป็นตัวอะไร โอ้ยโอ้ย โอ้ execute ไม่ติด นี่โอ้โหดูดิ execute 15% แม่งโกงเกิน มีโดนมี mage โดนครับผมเอาเป็นว่าโดนมีแต่ mage แล้วกันมันจะมีโดนฮันมันจะมีโดน mage กับนมซี่แต่ว่านมซี่ไม่ได้ถึงกับแบบน่าเกลียดน่ากลัวมาก เฮ้ยตัวละครใช้ไปก่อนเยอะจังวะ โอเค อันนี้ก็จริงมันดีนะมันดีถ้าเอ้ยไม่ใช่ไอ้ปอกเนี่ยมันดีถ้าคุณแบบรู้ตัวว่าคุณกำลังเล่นแบบเลเวลอะไรดีอ่ะผมจะขึ้น8ใช่ไหมแล้วก็เก็บสุ่มไปเลยไปสุ่มฟรีเลเวลนู้น อันนี้ต้องชีวนา2วะแต่มังกรไม่ติดดูดิ มังกรยังไม่ติดดูดิ ไม่ต้องรีบขนาดนั้นผมจะชนะชีวนาไงวะเราไม่ตัดฮิวอะ ไม่นับไม่นับได้ปะ ถอยมาก่อนเดี๋ยวตายเร็วเกินเจอพอดีเลย อะไรวะเนี่ยคุณเลตตี้ โอ้โหมีคอสอมีพอสอครบเลยในพุทธศักราช2544บิลเกตเปิด Windows 6 คือ Windows XP Professional คุณเหมือนบอทมากเลยแต่ถือว่าเป็นความรู้ที่ดีครับผมผมอยากรู้เหมือนกัน สมัยก่อนนี่คือแบบในตอนเรียนแบบ ประถมนี่คือแบบใครได้ใช้ Mac คือโคตรเท่แต่ผมชอบ Windows จัดๆโอ้ฆ่าไม่ได้ โอ้ Shapeshift รอบนี้โดนแย่งจัดมีคนเล่น Shapeshift ที่มีตา Shapeshift แล้วก็มินี่ก็ใช้ Shapeshift ฉะนั้นรอบนี้เฮียเจอนาซัสเร็วๆเลย เจอตาไปโลขู่ที่คนไม่มีแย่งเล่น <laughs> ขู่ใครก็ไม่รู้ขู่ตัวเอง สปอนเดอร์ไม่ออกเราเฮียของมันก็ดีเลยว่ะ เพราะว่า ไพโลไม่มีที่ลงเวทอ่ะกูไม่ใช่เป็นวารัสอาคานาที่มันมีที่ลงเวทจัดๆเลยอ่ะ ต้องไปคาวกาดหรือไม่ก็ต้องไปเลดบัฟ หรือไม่ต้องไปโมเรโลแต่โมเรโลก็ตลกเพราะว่าเรามีตัดฮิวอยู่แล้วจากมังกร เป็นกุนซูได้ลืมไปเลย อันนี้เป็นปึ๊บ เผื่อเป็นหมัดพรีให้สปอนเดอร์แล้วกันแต่มีไออีสปอนเดอร์เหรอ ผมไปเรียกอาคานาฟิโอล่าเกวนปู่มาโอเคเอ้ยเฟลกเก่งมากเลยทิโมแต่ในเว็บอยู่ล่างสุดเอ้าในเว็บมันอยู่ล่างเพราะ play rate น้อยเปล่า เผื่อแบบในเว็บมันอยู่ล่างเพราะว่าคนเล่นน้อยเฉยแต่คนจริงอาจจะเก่งก็ได้ใครจะไปรู้นะ นั่นไงแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวกูรู้แล้วเราจะเป็นอาคานาไฟวะ อะไรคืออาคานาไฟ
The dragon nears.
ไฟเกิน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 เดี๋ยวไฟเกินแป๊บนึงไอ้เหี้ยกูต้องเฟลกไปอาคานาไฟเหรอมันฟังดูตลกจังวะ แค่คิดก็ขำมันเนี่ย ม้าไฟ <laughs> ม้าไฟเอ้าม้าไฟ โอ้แล้วเซลาตีเอาไปเลยอ่ะเดี๋ยวกูเฟลกเองเซลาแม่งโคตรตีโคตรเร็ว เราเป็นอาคานาไปโลแล้วครับผม โอ้ไปแอร์สอง อ่ะผมเห็นภาพอยู่ โปจินจูไปโลเอมเบลม เมื่อกี้โชว์จีนได้เลยนะ ขอ6ครับผม อากาลิออกป่ะอากาลิออกลงอาริได้อะแล้วเดี๋ยว ไอ้เฮียกูมานั่งเล่นคอมโดนเดิม
The dragon nears.
โอเคเลือดเท่าไหร่อ่ะ เลือด390โอ้ ดูดีขึ้น วันก่อนแม่งเลือด600เอาไปเลยคนละตัว โอ้ยจะ4 บาทเยอะมากเลยพี่แต่ไม่ใช่ตัวที่กูใช้เลยเพื่อน เดี๋ยวท้ายเกมเปลี่ยนเป็นเซราแล้วกันผมว่าเขาน่าจะให้เปลี่ยนให้เล่นเซราไอ้เฮียอาคานาไปไหนวะเอ้ยไม่ใช่วารัสไปไหนวะ เจอตัวละคร4 บาทที่เขากูเจอตัวละคร4 บาทที่คนก็ใช้กันอะ what the fuck เนี่ยเขาสุ่มหมดตัวแต่ฟิวล่าเหลือเต็มเลยเนี่ย ปึ๊ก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 ตุ่มยังชนะไม่ได้4 บาทไม่2อะ โอ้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  ปึ้ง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  กูจะชนะไงวะเนี่ย แล้วผม keep ไฟ 5ได้ปะ keep ไฟ5ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราประแจเอาให้มาไม่2ดาวเลยเดี๋ยวสุ่มเพิ่มครับเดี๋ยวสุ่มเพิ่มเดี๋ยวสุ่มเพิ่ม เดี๋ยวต้องสุ่มเยอะกว่านี้แหละ ประแจเอาไฟออกเชฟชิปอยู่ต่ออันนี้ไฟอยู่กับม้าอ่ะไฟม้าที่พวกคุณต้องการ นาซัสเอ้ยแล้วทำไมมันแซงอ่ะ อยากให้มันแชร์กันอะ วารัสมันสเกลเวท 50% โทจินได้ไหมไม่งั้นกูต้องใส่ไออีให้เซลาดรอบที่3มันอะ เดี๋ยวสุ่มต่อเดี๋ยวสุ่มต่อ ผมจะโลเยอะกว่านี้แล้วนะถ้าไม่เจอนี่กูเครียดแล้วนะ เอาแม่งเกมแจกกูเต็มเลยอันนี้คืออะไรกูมองไม่เห็นอ๋อ โทจินสวย เร็วๆๆๆๆๆสวย ของแหว่ง
Fancy a cup of tea?
ทำไมกูเจอแต่อะไรไม่รู้เนี่ย มึงกูจะสุ่มถึง10 บาท What the fuck มีคนเล่นวิดคราฟไม่ใช่เหรอ เออ โอเค กลับมาละ We're back man We're back guys We're back เฮ้ยคุณให้โอ้ยเดี๋ยวผมให้ผมควรให้ทางเคเป็นแทง ปึ้ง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 โอเคครับอันนี้ครับเป็นคอมที่ตั้งใจเล่นอยู่แล้วครับผมมันมีคนเล่นเชฟชิปผมควรเล่นเชฟชิปไฟไม่ได้เหรอครับผมนู่นเห็นไหมเขามีสโมเตอร์ไฟอยู่ฉะนั้นเราต้อง flex ครับผม TFT นี่คือการที่เล่น flex ครับผม อย่าให้เกมเล่นเราครับผมเราเกิดมาเล่นเกมครับอย่าให้เกมเล่นเรานะครับผม นิดนึงนิดนึงนิดนึง มันบาทเดียวนิดนึงเผื่อมีเซลาสองเลยว่าแปลกก็สบายเลยมันแฟนหนึ่งอยู่ เริ่มไหลแล้วขนาดไม่มีใครแย่งเรียกเวลาไม่สองแป๊บนึงแป๊บนึงสิ Let book cook you know Let book cook man ขอถอดของให้กับนี่หน่อยเพราะว่าทำเคนน่าจะแทงหลักได้ดีกว่าเนาะ เฮ้ยไม่มีกากอยวางปกติได้ มีใครแย่งผัวป่ะเนี่ยแย่งไหมครับ ให้ผมต้องการให้สองนี้จีบกัน เก้าแต่ขอสัก20อ่ะถึงจะโอเค positioning check คือ ไอ้เฮียเซราตายช่างมัน อ้าวกูตาย เซราสองน่าจะตึงจัดใช่ใช่ใช่เพราะว่าเซรา skill เร็วมากครับเซรา skill เซรามีโอกาสแค่3รอบอะพอเท่า8อุ้มอ่ะกูเคลียร์โลกไปแล้วปึ้ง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 เนี่ยเซราแคสหนึ่งเสร็จเราก็ยิงต่อเลย อุ้มปึ้งปึ้งปึ้งเซราแคสสองให้พี่กระตาพอปัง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  เออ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  เซราไม่โอ้โหปูเมด What the fuck เออว่ะปูเมโคตรคุ้มเลยว่ะ เราต้องซื้อ charm combat ทุกรอบแล้วรอบนี้เราจะมาหลุด top 4เพราะแบบนี้เนี่ย เฮ้ยแล้วเป็นอันที่มันไม่จำเป็นดิ ผมมี charm เซลาที่เพิ่มโอกาสเจอ5 บาทหรอ ก็ไม่นี่ What the fuck อย่านะอย่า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 นะกูเอาไม่ลงกันนะ กูฆ่าไม่ได้นะ เฮ้ยผัวแย่งผัวไอ้เหี้ยแย่งผัวชิปเป่ง อ่ะแต่ไม่เป็นไร มันไม่ได้เป็นประเภทเดียวกันแค่เสีย damage นิดนึง โอ้โอ้งั้นต้องวางโอ้เราต้องวางแบบเมื่อกี้ต่อไปเลยเหรอวะปึ๊บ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 ไม่ค่อยชอบวางแบบเมื่อกี้เท่าไหร่เลยวะ เฮ้ยตูมเซล่า skill ลงอีลี่น่าจะตายอยู่นะอีลี่ปึ๊บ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 โอเค เอ้ยมันแย่งผัวกันเดี๋ยวต้องกลับที่เดิมกัน กูอยากขึ้นไปลงมิลิโอเอ้ยขึ้น9ลงบาทขึ้น9ลงบาท เย็ดเข้ลืมไปเราต้องการบาทคอมนี้นี่ว่ะขึ้น9ลงบาทได้อีก2เผ่ากูจะได้บวกเลือดอีกแบบน่าเกลียดน่าเกลียดไปเลย เลือดน่าจะประมาณ500มีตาอาคณาปะ มีตาอาคณาปะครับ ไม่กูอยากแยก portal มากเลยแต่ว่า portal ไม่เกี่ยวอะไรกับกูเนี่ยสิ รีบหยิบสิตัดช่องกันหน่อยขอบคุณครับ ของแทงก่อน เจาะเวก็คุ้มว่ะแต่ว่าเอาของแทงที่ทำให้เรายืนได้ดีกว่าเปลี่ยนคู่รักครับเดี๋ยวเปลี่ยนคู่รัก ลัมเบิลลัมเบิลรักไซล่าอยู่จ้ะ <laughs> โอเคทุกคนรักกันแล้วเนาะ ทุกคนปกติแล้วเนาะ ซื้อชามเรื่อยๆ ผมมีโอกาสอีกรอบนึงใช่ไหมงั้นถ้าเราแพ้เราต้อง โอเคงั้นต้องวางงี้ใช่ไหม เอาวางเงี้ย อันนี้วางริมทั้งคู่ไอ้พวกเขากาวางริมทั้งคู่เนาะ เอออย่าเพิ่ง อย่ามาเช็ครอบอย่ามาโอ้ยเออเราต้องวางระเบิดทางขวา เอ๊ะแต่ไม่เนี่ยนะถ้าเราวางระเบิดทางขวาเดี๋ยวฟิลล่ามันแทงลัมเบิลอันนั้นไงเขาสลับไปละ ขอให้เซลารอดเพราะว่าตอนนี้ผมว่าเซลา damage เยอะกว่าวาลาดิก เพราะว่า skill มันโดน backline ได้โอ้ยสวย execute execute และประเด็นคือเซลา execute โอเคถ้าขึ้นลงบาทก็ perfect เลยได้ debuff ได้ชัวร์ครับได้สโกล่าได้เผาเพิ่ม เดี๋ยวซื้อ charm ทุกคนเตือนผมทุกคนเตือนผมเตือนผมเราไปทีมเดียวกัน ซื้อ charm ทุกรอบผมจะบิ้ว charm ไปเรื่อยๆเพราะว่ามัน nerf Arcana ทางฝั่งของเลือดมาหนึ่งมันจะไม่ได้เวอร์มันจะก่อนละ ซื้อ charm ตลอดแล้วเดี๋ยวท้ายเกมเราจะเปลี่ยนไป true damage แล้วมันจะปุ๊บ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  ซื้อ charm เป็น charm ที่แบบ อย่าเด็กพนันได้ปะ เดี๋ยวเราจะมีอีปอกต่อเนาะเราจะมีสุ่มฟรีต่อ ไอ้เหี้ยปู่ขวามือเหรอ ถ้าปู่ขวามือเดี๋ยว รักกันเนาะถ้าปู่ทางขวาผมต้องสลับขยับทำเค้นไปหาปู่ เพื่อที่ปู่จะได้โดนซีซีแต่ก็จริงปู่โดนซีซีไม่ค่อยคุ้มหรอกเพราะว่าปู่โดนซีซีแม่งก็ skill ออกไปดิ2 1อ่ะมีนาซัสรอ3อยู่อะ หลายตั้งทั้งอาทิตย์เนี่ยกูน่าเก็บตัวละครรอ3ไม่เคยใครได้3อะ ไม่เคยมีใคร3ดาวหรอกปึ้ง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 ทำเคสซีซีไม่โดนปู เสลาขอรอบหนึ่งแล้วมันเป็นเมฆ เรียบร้อยเรียบร้อยโอเคทันอยู่ มันนี่มันนี่ มันนี่มันนี่ โอเคเดี๋ยวผมจะได้อีปอกสโมเดอร์ไม่ได้ใช้วะไม่ได้ใช้อะหนูโทษที ชามอาถรรพ์ซื้อปุ๊บแพ้ปั๊บ <laughs> เฮ้ยชนะชนะ เซราตีเร็วเหมือนลูกไฟมันเร็วขึ้นเลยเพราะว่าตอนนี้เราตีเร็วตัวละครตอนนี้ตัวละครไฟตีเร็วเกือบเท่าหนึ่งแล้วเกือบ 100% แล้ว ตัวละครไฟตอนนี้ตีเร็วโห90 100ละ 102% ตีโคตรเร็วบอกเลย ที่ถึงของไฟไม่ได้เล่นนานละ ของแท้งค่ะของแท้งกันเดียวเลยค่ะ ตอนนี้ไม่โสดแล้วค่ะของแท้งกันเดียวเลยค่ะ อย่าบัง ชามดี เดี๋ยวผมเก็บสูบไปซื้อชาม เราต้องซีซีใครต้องซีซีเซรา เท่าไหร่ละ ขอสัก 30% เพราะว่ากองหน้าเราถึกอยู่แล้วรอบนี้มันไม่ใช่คอปอาคานาวรัต ผมมีโอกาสแก้ตัวรอบเดียวโอ้ เขา damage เยอะอ่ะ เฮ้ยไปลุย true damage ไปเลย true damage ตอนนี้ 18% ใช้ได้อยู่ เอา true damage ภูมิใจ มันเลือดเยอะมันเลือดเยอะเราจะไป อัพเลือดไฟเขาไม่ได้เว้ย true damage ตูม ความเสียหายจริงจ้ะไม่จริงโจ้เลยจ้ะความเสียหายแบบจริงๆไอ้ไม่โกหก เฮ้ย ตูม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แล้วผมใช้ตัวละคร Little Legend ไม่มีใครรู้เขาจะตายหรือเปล่าเมาส์คุยอยู่ไหน ผมต้องเจอใครที่หนึ่งวิชคราฟ6โอเคไม่ใช่8เนาะเขาขาดใครอ่ะเขาขาดโซอี้เหรอ ไม่นี่ อ๋อเขาขาดตาหนึ่งอะดิ แล้วไม่ใช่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 แล้วไม่ใช่ใช้ซื้อดูป ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้โอเค ซื้อชายยังเราเมื่อกี้เลย ซุปอีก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  ทำไมเวลากูต้องโอ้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  yes โอ้ yes โอ้ yes โอ้โอ้ yes Yes โอ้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 ชามอันนั้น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 อันนั้นชามอันนั้น Polymorph Major Polymorph กูไม่น่าลง25หรอกมั้งบอร์ดอย่างนี้ กูไม่น่าแพ้ด้วยครับ ปึ้ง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 ล็อกโดยไม่ล็อกตื้อเลย Major Polymorph Major Polymorph Major Polymorph กูยอมขายบนบอร์ดเลย Major Polymorph ไม่ Major Polymorph ไม่ Major โพไม่ Major Poly ไม่ Major โพอะไรอะ The Star แชมเปี้ยนหนึ่งดาวทั้งหมด แล้วกูมีสามแล้วจะมาหนึ่งดาวทำไมก่อน Major Poly Treasure ปะ Major Poly ปัก เร็ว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 4 บาทเราทำมาเยอะแล้วเราต้องการ5 บาทเราต้องการ5 บาทต้องการ5 บาทต้องการ5 บาท3 ดาว เร็ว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  ไม่มีคนเล่นนี่นะ เลือด13,000เร็ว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  หมุนบุกหมุน GG อย่าเพิ่ง GG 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 เขาเจอใครกูจะเลี้ยงกูเลี้ยงเขาได้ปะผมสามารถเลี้ยงแบบเลี้ยงเขาได้ปะ เอาตัวละครแพงตัวละครแพงตัวละครเอ้ยตาพอทอโคตรเยอะ เฮ้ยเขาไปวิทย์ครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ไม่ หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยกูดูดราก้อนบอลนะ โงกุลไม่ปล่อยให้ฟรีเซอร์เขาชาร์จโงกุลเขาปล่อยให้ฟรีเซอร์ชาร์จพลังเต็มร้อยที่ดาวนาเมก เพราะว่าเขาต้องการสู้กับฟรีเซอร์แบบ100%เหมือนกู ไม่ Major Polymorph the Moon กูว่ากูต้องขายเสื้อลาดออกว่ะ The Moon
Who wants a piece of this?
โอ้ สี่สี่ เลย